ตำบักหุ่งกับปิ้งปลา อาหารอีสานบ้านนา โอ้ยปลาตัวนี้หน่อยนี่ก็จับบ่ได้โอ้ยบักซัว โอ้ยจับให้มันได้เออจังซั่นละจับได้แล้วก็เอาไปปิ้งขั้นตอนแรกก็ก่อไฟจุดยางในรถแล้วก็ก่อไม้ ให้มันเป็นกองกอง แล้วเราก็สิเอาใส่เข้าไปใส่เข้าไปไหมฮัมใส่เข้าไปเออจังซั่นละ เออใส่เข้าไปแล้วก็ทาให้มันมีไฟแล้วผมสิร้องเพลงให้ฟังถ้าให้มันมีไฟแล้วเราก็สิเอาถ่านใส่ นั่งรอไฟที่เสี่ยวเมียงลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา กองไฟนี้ปานใดสิติดปานใดสิติดโอ้ยมันเริ่มติดแล้วตอนนี้อุ้ยเริ่มติดแล้วตอนนี้ใกล้สิได้เอาถ่านใช้แล้วอู้ติดแล้วนะครับติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วเฮาก็สิเอาถ่านใช้เลยครับนี่เฮาสิถ่านใส่ครับเออใส่ไปบักหำใส่ไปหลายๆเออใส่ไปหลายๆหั่นละหำ เออใส่ไปใจเย็นใจเย็นหำค่อยๆใส่เดี๋ยวไฟมันสิดับหำเออใส่จักสละ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป โอ้ยอันนั้นง่ายโพดหักแน่หักแน่เออจังซั่นละ จังซั่นดีมากดีมาก เสร็จแล้วก็สิได้เอาปลามาปิ้งต่อบัดนี้ฮะเออปิ้งไปปิ้งไปเอ้ยบ่แม่นครับบ่แม่นปิ้งครับใส่ไปใส่ไป ครับผมว่าผิดขอโทษครับขออภัยครับเออครับหำใส่ไป เออนั่นไฟเริ่มติดแล้วเออไฟเริ่มติดไฟเริ่มติดดีมากหำดีดีดี เอาปิ้งปลาบัดนี้ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาปลาโรยเกลือแล้วก็มาปิ้ง ปิ้งจั่งซี้ล่ะโดนก็เริ่มมีดำๆแล้วเพราะว่ามันปิ้งเอ้ยบ่แม่นดำๆเริ่มสุกๆแล้ว เว้าผิดขอโทษครับ ก็ปิ้งไปปิ้งปลาจั่งซี้ล่ะ ปลาอุ้ยเป็นตาแซ่บแรงเนาะพี่น้อง น่ะ อุ้ย อุ้ยพู้นแหล้วมีฮอดปลาเอาไปลาบอุ้ยมีฮอดปลาดุกมีฮอดปลาอิหยังโอ้ย เอ้าบัดนี้มาตำบักหุ่งแล้วตอนนี้เออขั้นตอนแรกก็เจ้าก็ต้องตำบักพริกก่อนเด้หำเออตำบักพริกจั่งซั้นล่ะ ตำบักพริกตำบักพริก เออมันค่อยเจาะเจาะเจาะใส่บักพริกใส่อิหยังอู้ใส่บักหุ่งคือใส่หลายคักแท้ อู้หลายหลายหลาย หลายหลายคักหลายคัก เอ้าข่อยว่าอยู่มันคือบ่เป็นตาแซ่บใส่ผงนัวแหมหำเอ้าใส่ เอ้าบักน้อยๆอันนี้มาลืมใส่ผงนัวโอ้ยบ่แซ่บดอก เอ้ยตำเฉยบ่รู้ว่ามันยังบ่ใส่ผงนัวโอ้ยข่อยละเซ็ง เอ้า หำ เจ้าบ่มีถ้วยปานนั้นติ เออ แต่ก็ดีเด้ล่ะ เออ ประหยัดประหยัด บ่ต้องล้างถ้วย คร้านล้าง เออ เออ ข้อยสิเอาไปลองเฮ็ดบ้าง โอ้ย ดีดีดี เออ ใส่เข้าไป ใส่หลายๆ อู้ บักเขือเล่น อู้ย เป็นตาแซ่บแฮง อุ้ย อยากกินเด้ โอ้ อันถ่ายคลิปเสร็จข้อยก็ต้องไปกิน อุ้ย ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บแฮง ควัดเข้าไปจักซั่นละหำ เออ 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 เอาไปกินนำกันให้แซ่บหลายหำ เออ ใส่จักซั่น ใส่จักซั่น อู้ย กินแล้วตอนนี้ อุ้ย เป็นตาแซ่บ อุ้ย มีทั้งผักทั้ง อู้ ทั้งปลา อู้ เป็นตาแซ่บแฮง เป็นตาแซ่บแฮง หำ หำ อุ้ย เอามาให้ข้อยกินนำแหน่ อุ้ย ข้อยหิวแฮง ข้อยไปกินข้าวก่อน ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งพร้อมด้วยครับ